สตังรู นิกเกิลชนิดราคาห้าสตางค์สตังรูนิกเกิลชนิดราคาสิบสตางค์รับซื้อเท่ากันในราคาเดียวกันนะคะเหรียญละแปดบาทค่ะ สตังรูนะคะทั้งนิกเกิลและทองแดงค่ะรับซื้อเหรียญละแปดบาท
ไปเอง
รายการน่าจะเป็นรายการอ๋อค่ะ รายการที่ส่งมา โอเค
เดิน
เนี่ยเหรียญเนี่ยป้านาบอกว่าอย่าเพิ่งมาขายเลยนะทุกคนเนี่ยสองเหรียญเนี่ย อันนี้สิเนี่ยถ้าใครมีสองสองวาระนี่สองสองเหรียญนี่นะคะ หนึ่งบาทหงและหนึ่งบาทวัดอย่าเพิ่งขายเลยนะราคาตอนนี้ถูกมากถูกมากจริงๆป้านารับซื้อบาทห้าสิบ บาทห้าสิบไม่ใช่ว่าอยากจะรับนะคะไม่อยากรับด้วยค่ะบอกเลยว่าไม่อยากรับเอ่อพันเหรียญหนักมากป้านาได้กำไร นิดเดียวค่ะไม่กี่ร้อยบาทหนึ่งพันเหรียญลงทุนหนึ่งพันบาทได้กำไรประมาณ ร้อยสองร้อยบาทซึ่งเป็นอะไรที่ ยกหนักแบกหนักไม่คุ้มนะคะเพราะฉะนั้นนะคะเป็นเหรียญที่ป้านาถบอกว่าอย่าเพิ่งมาขายนะคะเก็บได้เก็บก่อนค่ะเหรียญ เหรียญที่ป้านาถยังแนะนำให้เก็บนะคะเผื่อเผื่อว่าถ้าเก็บไว้สักวันหนึ่งอาจจะมีราคามากกว่านี้นะคะทุกวันเนี่ยคือบาทห้าสิบตังค์เหรียญหนึ่งบาทหลังหงพศสองห้าสองศูนย์เหรียญหนึ่งบาทหลังวัดสองห้าสองห้าสองเหรียญนี้นะคะ บาทวัดกับบาทหงนะคะป้านาถ แนะนำให้เก็บค่ะยังไม่แนะนำให้ขายเพราะราคาเขาถูกเกินนะคะเสียดายของ ค่ะ
น้ำตอน
ป้านาถก็ไม่ได้ไม่ได้อยากจะรับให้มันถูกนะแต่รับมาก็ขายไม่ได้เนาะจำเป็นต้อง
อดน้ำ
เล่นเอ่อซื้อในราคาที่เขาเล่นหากันปัจจุบัน
ถ้าตรวจเบาหวาน
ส่วนเหรียญนี้
ถ้าตรวจบางอย่าง
หนึ่งบาทหลัง แผ่นดินหนึ่งบาทตราแผ่นดินสองห้าศูนย์ห้าอ่าเหรียญนี้รับซื้อเหรียญละ
ความดันพวกอะไร
หนึ่งบาทตราแผ่นดินสองห้าศูนย์ห้ารับซื้อเหรียญละสี่บาทค่ะ แต่ถ้าชำรุดพังเยินๆมาจะไม่คิดตังค์ให้นะคะเพราะว่าขายไม่ได้ก็ให้ให้ให้หนึ่งบาทเท่าหน้าเหรียญเพราะไปแลกคืนได้หนึ่งบาท เนี่ยค่ะเหรียญหนึ่งบาทตราแผ่นดินนะคะเห็นไหมคะแยกเมื่อกี้เขาจะมีตราแผ่นดิน เนี่ยอันนี้
ขนาดช่วงหลัง
ตราแผ่นดินสองพันห้าร้อยรับซื้อยี่สิบบาท เนี่ยค่ะ ตราแผ่นดินสองพันห้าร้อยรับซื้อยี่สิบบาทตราแผ่นดินสองห้าศูนย์ห้าค่ะรับซื้อเหรียญละสี่บาทคนละเหรียญกันนะคะเนี่ยคล้ายๆกันแต่ไม่เหมือนเอาออกให้ดูชัดๆจะจะมีความคล้ายกัน
ต้องเซ็น
นะคะแต่คนละพศดูที่พศนะคะอันนี้จะเป็นศูนย์ห้า ค่ะ สองห้าศูนย์ห้ากับสองห้า ศูนย์ศูนย์ สองห้าศูนย์ศูนย์สองห้าศูนย์ห้าสองห้าศูนย์ศูนย์รับซื้อยี่สิบบาทสองห้าศูนย์ห้ารับซื้อเหรียญละสี่บาทนะคะเสด็จนิวัฒน์ก็เป็นตราแผ่นดินคล้ายๆกันเนาะ แต่เขามีสองพระองค์เสด็จนิวัฒน์เนี่ยค่ะ ก็เป็นตราแผ่นดินเหมือนกันเห็นไหมคะก็รับซื้อยี่สิบบาท ลักษณะเขาคล้ายๆกันนะคะลองเอ่อถ้าท่านใดมีเหรียญตราแผ่นดินก็ลองแยกดูค่ะจะมี สองพันห้าร้อยห้า สองพันห้าร้อย แล้วก็ สองพันห้าร้อยสี่ เสด็จนิวัฒน์
โอ้โหไม่ทันใจเลยว่ะ
มากค่ะที่ไว้วางใจก่อนอื่นก็คือต้องขอบคุณที่ไว้วางใจส่งเหรียญมาขายป้านาถนะคะอันนี้ป้ายังไม่รู้ว่าเป็นเป็นของท่านใดนะคะเพราะว่า หน้ากล่องไม่มีชื่อและป้าต้องไปไล่ดูใน ในรายการที่เขาส่งมาให้ดูค่ะว่าเป็นของท่านใด เหรียญนะคะเหรียญอะไรมาป้านาหยิบมาปุ๊บป้านาบอกราคาเลยเนาะจะได้เข้าใจตรงกันคนอื่นที่รับฟังรับชมอยู่จะได้รู้ไปเลยว่าเหรียญไหนที่เขาส่งมาแล้วป้านารับซื้อราคาเท่าไหร่ใช่ไหมคะเหรียญนี้ค่ะเสด็จนิวัฒน์นะคะหนึ่งบาทค่ะหนึ่งบาทเสด็จนิวัฒน์พระนครรับซื้อเหรียญละยี่สิบบาทเหรียญหนึ่งบาทที่ระลึกทั่วไปจะรับซื้อเหรียญละ สี่บาทค่ะแต่เสด็จนิวัฒน์โปรยข้าว ดับเบิลยู เอช โอ อ่ะจะรับเหรียญละ ยี่สิบบาทส่วนเหรียญครุฑค่ะ
โอ้เห็นภาพรถคนน่ากลัว
เหรียญครุฑ เก้าเหลี่ยมรับซื้อเหรียญละสามสิบบาทแท้นะคะสามสิบบาทเหรียญนี้แท้ค่ะเหรียญแท้รับสามสิบบาท ครุฑเก้าเหลี่ยม
ขีดเพื่อรถ
ครุฑรับซื้อทุกครุฑนะคะทุกเหรียญที่เป็นครุฑรับซื้อหมดเลยไม่อั้นค่ะ
คนด้าน
รับซื้อเหรียญไม่อั้นรับครุฑทุกเหรียญ เหรียญนี้ปีสองพันห้าร้อย สองพันห้าร้อยเหรียญ ห้าสิบ สตางค์ยี่สิบห้าสตางค์รับซื้อหนึ่งบาทนะคะส่วนเหรียญหนึ่งบาทสองพันห้าร้อยรับซื้อเหรียญละยี่สิบบาทค่ะเท่ากันนะคะ
จะมาทำแล้วไงมีอะไรก็รู้หมด
เสด็จนิวัฒน์สองพันห้าร้อยเหรียญละยี่สิบบาทค่ะ
พวกนี้ผม
เหรียญครุฑนี่ก็ยี่สิบบาทค่ะครุฑหนึ่งเจ็ด
ผมจะเป็นนักเรียน
เหรียญครุฑสองห้าหนึ่งเจ็ดรับซื้อเหรียญละยี่สิบบาทค่ะครุฑนะคะรับไม่อั้นค่ะอย่างที่ป้านาถบอกนะคะครุฑเก้าเหลี่ยมรับซื้อสามสิบครุฑ หนึ่งบาทครุฑบาทหนึ่งเจ็ดรับซื้อยี่สิบค่ะครุฑรับซื้อไม่อั้นรับซื้อทุกครุฑนะคะทุกทุกเหรียญที่เป็นครุฑ อาสตังรู สตังรูนะคะรับซื้อเหรียญละ แปดบาทค่ะ
เออก็บอก
สตังรูนิกเกิลและทองแดงนะคะรับซื้อเหรียญละแปดบาทเท่ากันทั้งนิกเกิลและทองแดงนะคะแต่ส่วนสตังรูเงิน เงินลายเขาจะไม่เป็นแบบนี้นะคะลายเขาจะเป็น กระหนกแข้งสิงสตังรูเงินรับซื้อเหรียญละห้าสิบบาทค่ะ
ผมบอกว่า
แยกออกไป
ผมไม่อาการไม่ผิดปกตินะ
อ่า
เพราะมัน
ทุกคนอันนี้เข้าใจกันผิดนะคะลูกเสือโลกไม่ใช่เหรียญนี้นะคะป้านาพยายามพูดอยู่ตลอดนะคะนิกเกิลแล้วก็เอารูปก็ถ่ายให้เห็นเลยนะคะว่านิกเกิลลูกเสือโลกรูปก็ถ่ายให้ชัดเจน เหรียญก็พูดให้ชัดเจนว่านิกเกิลนะคะอันนี้ก็ยังเข้าใจผิดกันอยู่อะค่ะเหรียญนี้ไม่ได้รับซื้อนะคะทุกคนไม่รับค่ะเหรียญสิบบาทสองสีไม่รับทุกวาระเนี่ยป้านาพยายามพูดเลยนะ สิบบาทสองสีไม่รับ ทุกวาระ
ความดัน
และเหรียญนี้ก็ไม่รับซื้อนะคะ ไม่รับซื้อรับแลกหน้าเหรียญเท่านั้น ดูเขาเขียนมาสิบบาทลูกเสือโลก
ในโรงพยาบาล
ไม่ใช่นะคะ เหรียญนี้ไม่ได้รับสิบบาทลูกเสือโลกที่มีราคาสองร้อยบาทคือนิเกิลค่ะ
แต่ผมต้องซื้อดิโอ้ แล้ววันนั้น
สิบบาทนิเกิล
จะเช็ค
เน้นย้ำนะคะทุกคน
นั่นอยู่แล้ว
เข้าใจตรงกันนะคะ อย่าเข้าใจผิดนะคะสิบบาทนี้ไม่รับซื้อค่ะ
อ้อวันพุธสิ ผมไปสักทีเนี่ยวันจันทร์
สิบบาทลูกเสือที่รับซื้อคือนิกเกิล
แล้ววันพุธหมอนัดอีก
นิกเกิลรับซื้อทุก
ผมไปคนเดียวอีก
ทุกทุกวาระนิกเกิลนะคะ
แล้ววัน
แต่สิบบาทสองสีแบบนี้เป็นสองสีเห็นไหมคะ สีขาวกับสีทอง
ถึงเวลา
สองสีไม่รับไม่รับซื้อนะคะ ไม่รับเลยนะคะ เน้นย้ำเน้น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 ว่าไม่รับ ค่ะ
บัตรหมดอายุ